อาติวเครื่องไล่ตัวมีปัญหาบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อตัวนี้ จ้า อาติวมันคือเบลสละเงี้ยวนะนี่ติว อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวพ่ออย่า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 พ่อไปอย่าพ่อไปยังไม่มีคนเข้าเดี๋ยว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  อย่าพ่ออย่าพ่อ
เดี๋ยว เอาไปเลี้ยงพ้น
เออ โอ้ดังเลยเด้เข้าไปแดง
หมา ง่วง เอาไม่เอาไม่นี่สลับสลับมานี่
ถ่ายแล้ว <laughs> วัวรอคุณตาเอาเข้าคอกนะคะ วัวรอคุณตาอยู่นะคะ คนเดินทางเหรอใคร คนเดินทาง โอ้ขอบคุณมากค่ะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้กำลังดูคุณตาเอาวัวเข้าคอกนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ เวลาเย็นนะคะ วัวอีกตัวก็ ให้นมลูกทั้งสองตัวเห็นไหม ท่านภาพสวยมากเลยนี่ วัวให้ลูกนี่
ไป เอาไป
เห็นไหมนี่ภาพสวยงามมากเลย ตัวโตแล้วยังกินนมแม่อยู่นะครับ ขอบคุณนะคะ คนเดินทางเนาะ FC ของดีมาแชร์ ที่มาให้กำลังใจนะคะ เพื่อนสามสาวนี่ก็ หายไปไหนหมดแล้ว วันหยุดไปเที่ยวบ่เนาะทำไมไม่เห็นสักคนเลย วัวเดินไปที่อื่นแล้วนี่ โอ้วัว เข้าคอกเข้าคอกเข้าคอกเด็กๆจะได้เอาฟางไปให้ มาเร็วๆจะได้เอาฟางไปให้นะคะ มาเร็วๆเด็กๆมาเร็วๆเห็นไหมเพื่อนหายไปหมดแล้ว เลิฟสองเลยขอบคุณมากนะคะ เพื่อนหายไปหมดแล้วเนาะ ผู้ดูแลช่วยคุณตานะเห็นไหม ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ คุณตาก็กำลังเอาวัวเข้าคอกนะคะ เข้าไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> ที่เหลือก็รอก่อน อันนี้ก็กินนมแม่นะคะ กินนมแม่อยู่ คุณตาก็จะเอาเข้าทีละตัวนะคะ เอาเข้าทีละตัวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ3 ล้านดวงใจ2 ล้านดวงใจ ขอบคุณเดินทาง คนเดินทางนะคะ FC ดีมาแชร์นะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ เป็นไงเนาะเป็นไงเนาะ สงสัยเพื่อนหายไปกับลมละ <laughs> ลมหมดสามสาวนี้ลมหมดแล้ว ตอนนี้สามสาวลมหมดแล้ว เหงื่อแตก พากันเล่นอยู่ไม่ยอมเข้าคอกนะวัววันนี้ วันนี้วันพระขึ้น15 ค่ำเดือน6มีการเวียนเทียนที่วัดนะคะ พระก็จะสวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์เวียนเทียนที่วัดขึ้น15 ค่ำเดือน6วันวิสาขบูชา เอาตัวนี้เข้าไปนะ อันนี้ไอ้อะไรนะพ่อชื่ออะไรนะ
กำแพง
คำแพงนะคะ คุณตากำลังเอาคำแพงเข้าคอกไปนะคะคำแพง
กำแพงครับกำแพง
คำแพง เอาคำแพงเข้าไปก่อน นะคะคำแพงเข้าไปแล้ว เข้าอยู่ที่คอกแล้วคำแพงนะ อยู่ที่คอกเรียบร้อยแล้วคำแพงนะคะ คุณตาก็ไปเก็บ ไป มัดไว้นะคะ ผูกมัดไว้นะคะ กลางคืนจะได้ไปไม่ไปก่อกวนคนอื่นเนาะ ถ้างั้นโอ้ยมันจะไป เดี๋ยวมันจะไปที่อื่นเราต้องมัดไว้นะคะ ยามกลางคืนผูกไว้ ที่ใครที่มันนะคะ เพื่อจะได้เอาฟางให้สะดวกด้วย ขอบคุณนะคะ6 ล้านดวงใจค่ะ คำเพลงแล้วก็อะไรนะลืมแล้ว อะไรคะคุณ <laughs> 3 ล้านดวงใจ3 ล้านดวงใจ ขอบคุณมากนะคะ ลมไปหมดแล้ว อันดีมาอันคนเดินทางไม่ค่อยมีลม ไม่มีลมเลยแล้วเนี่ย ถือว่าลมหมดแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ยังมาเป็นกำลังให้ใจให้กันนะคะ เด็กๆก็เข้าคอกเกือบหมดแล้วนะคะ อ้าว <laughs> คุณตาก็จัดการเข้าไปเอาเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปกินหญ้าที่ทุ่งนา ทุ่งนาที่ ปล่อยให้เป็นอิสระเสรีไปกินเต็มที่จะไปกินที่ไหนก็เดินไปทานเลยนะคะ กลับมาที่คอกก็จะเอาฟางไปให้ทานนะคะ ตอนนี้ก็ผูกเรียบร้อยแล้วยังอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็น ตัวแม่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้มัดนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ วันนี้ร้อนมากเลยพรุ่งนี้สงสัยเห็ดออกเยอะเลย เห็ดเพาะ เพียบเลยเนาะเต็มตลาดแน่นอน <laughs> ขอบคุณ5 ล้านดวงใจนะคะ ที่ให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ เพื่อนๆไปไหนหมดเนาะไปเที่ยวบ่ ไม่เห็นเลยนะคะ เรียบร้อยเอาเข้าไปหมดแล้ว ต่อไปก็จะเอาฟางไปให้นะคะ ฟาง วันนี้อาจจะไม่มีหญ้าเพราะว่าบังเอิญสามสาวยังไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ก็ผู้ดูแลคนหนึ่ง เอามาเอาไปเลยบ่ฟางนั่น ทีนี้ก็เอาฟางไปให้นะ เดี๋ยวนะ ต้องไปทางนี้เนาะ ถึงจะไม่ชนกับตัวอื่นนะคะ เอาไม้ออกก่อน ก็จะเอาฟางไปให้วัวค่ะ ก็ต้อง เปิดประตูก่อน ฮ้อนเด้ เหลือ2 คน ตอนนี้กี่นาทีแล้ว ใคร คุณจิน สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ใช่มาเพราะไม่สบายหรือมาแอบใคร <laughs> พูดถูกใจจังเลย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่ยังคิดฮอดกันอยู่ <laughs> พูดถูกใจมากเลย <laughs> สบายดีเนาะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ที่ยังคิดฮอดสามสาวนะ สามสาวนี่ลมหมดแล้วนี่ <laughs> ลมไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว ขอบคุณมากนะคะ คุณจิน คนเดินทางนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะเอาฟางไปให้วัวก่อน ช่วยคุณตาเอาฟางไปให้วัวก่อน
มาเด้
เอาเลยบ่ เอาเอ็นยังอะนะ ไปเอาฟางไปให้วัวก่อนนะคะ ไปเอาฟางให้คุณตาก่อน ขอบคุณนะคะ ทักทายกัน ขอบคุณมากค่ะที่ยังไม่ลืมกัน โอ้ ดอกหางมันบายมันเต็มเลย เอาประมาณเท่าไหร่พ่อ อ๋อ หมอนั่นไปทับตัวที่นั่นอีกได้นี่ เพื่อนหายไปหมดเลยนี่
เหลือไป
อะไรพ่อ
มันอยู่ทางในเผยมาเอา
โอ้ย ไอ้นี่เพิ่นว่างค่ะ
ที่ตัดสายมาแล้ว
บ่มี เพราะว่าหมอนั่นไปเอาเก้าอี้มาวางครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ คุยเพื่อนก็คุยแล้วนี่
มาครึ่งนึงเด้อ
จะขี้ถี่ไปทำไม จะลงนาอีกแล้วนี่
มาครึ่งนึง ตัว เดี๋ยวแปลวขี้เกียจได้ไหม หญ้าเริ่มมีแล้ว มันไม่กินมือแล้วก็มาเขา
เดี๋ยวเราบอก เป็นอะไรล่ะ อันทางที่จะทางไว้แค่ทางหมดนะ
ผมออกว่ะ
หม่องใดที่เป็นนั่นก็ไปตามไว้
เอามาครึ่งนึงเหรอ
เพื่อนไปเรียกไปเพื่อนกันนะ ก็ไม่ได้ไปคุยเพื่อนนะ เพื่อนหายหมดแล้วบ่ เพื่อนนั่น ไปเอาฟาง ไปเอาฟาง เหลือกี่คน เหลือ <laughs> 8 คนหรือ 9 คน เหลือสี่คน ขอบคุณนะครับ ไปเอาฟางครับ
เอาไปหมด แม่
ไปเอาฟางให้เด็กครับ
บักคูณคำเลยนะ บักคำคูณ
พ่อ
บักคำคูณ
พ่อ เจ้าให้แล้วเขาสิถ่าย
เออ ไป ไป ไป
เจ้าให้แล้วเขาสิถ่ายคลิปวิดีโอนี่ก่อน เดี๋ยวเขาจะเอาตัวงัวสามตัวนี่ ช่วยคุณตาเอาฟางให้วัวนะคะ ช่วยคุณตาเอาฟางให้วัวค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่า ช่างระบบระบบ ระบบ
แมสเป็นยังแมสนะไว้ยังแมส แมสอะปิดแม่หูดัง แนวนี้ผมปิด
ที่ประการนี้เดือนโคตร มาเดือนโคตร
แมสก็ใส่ก้อนได้จะมีงูดอก
ไม่ได้กินหน่อยเลย อันนี้ หยุด อ๋อ ใช่เอาผลงานน้องน้อง น้องน้อง
นี่มันอยู่ในนี่ดูดีนี่ นั่นพระมันนี่เรียก
โอ้ มาเด้อ นี่สามตัว สามตัว
ฮ่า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  อะไรใคร สบายดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แต่จินไม่ค่อยซีเรียส ตอนนี้ยุ่งๆ ต้องเรียนด้วยค่ะ จินขอโทษนะคะที่ไม่ค่อยได้มา ตอนนี้ยุ่งๆ ต้องเรียนด้วยค่ะ ไม่มีค่ะ แต่จินไม่ค่อยซีเรียส ขอบคุณมากนะคะ คุณจินที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณคนเดินทางที่มาให้กำลังใจนะคะ สามสาวก็ขอหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ